บาคาร่านะฮะก็คือเกมไพ่ชนิดหนึ่งนะครับผมก็มีลักษณะคล้ายป๊อกเด้งนะครับป๊อกเด้งก็คือจะชนะด้วยแต้มนะฮะป๊อกแปดป๊อกเก้าสองใบนะฮะอ่ะนะครับในส่วนของบาคาร่านั้นจะมีการจั่วไพ่มาช่วยหนึ่งใบนะหรือก็คือเล่นสามใบนั่นเองนะครับอ่ะในเทคนิคของการเล่นบาคาร่านะครับก็จะมีเทคนิคการอ่านเค้าไพ่นะครับอ่านกราฟไพ่นี่แหละนะฮะหรือว่าแล้วแล้วแต่คนจะเรียกกันนะครับแล้วก็ในเรื่องของการเดินเงินทบเงินนะครับเพื่อที่จะทำกำไรนะครับอ่ะอันนี้คือหลักๆสองอย่างนะครับในส่วนของการเลือกห้องอันนั้นก็เป็นเรื่องย่อยของอ่าเทคนิคการดูเค้าไพ่เหมือนกันนะครับว่าห้องไหนเค้าไพ่สวยก็จะเข้าไปเล่นห้องนั้นนะฮะอันนั้นคือเป็นเทคนิคส่วนย่อยนะฮะแล้วก็การอ่านสามเค้าไพ่รองนะครับมากนะฮะเริ่มกันเบาๆเบเบก่อนนะฮะวันนี้มาด้วยทุนกลางๆนะครับ หมื่นเก้า หมื่นเก้าหรือหมื่นเจ็ดวะ เออหมื่นเก้านะฮะ ใส่ไปแล้วนะครับผมโอ้ลงไม่ทัน เออหมื่นเจ็ดหมื่นเจ็ดหมื่นเจ็ดนะฮะตอนนี้อยู่ที่ห้องเซ็กซี่บาคาร่านะครับห้อง บี หนึ่ง นะครับอ่าในห้องเซ็กซี่บาคาร่านะครับจะเรียกว่าห้อง บี หนึ่ง แต่ถ้าเป็น เอส เอ Gaming จะเรียกว่าห้อง เอส ศูนย์ หนึ่ง นะครับมาครับ banker นะครับคือคือสีแดงหรือว่าเจ้ามือนั่นเองก็คือน้องหมวยนะฮะอ่า player ก็คือผู้เล่นนะครับถ้าเราเล่นฝั่ง player ฝั่งน้ำเงินเนี่ยนะฮะเราจะได้เงินเต็มๆเนี่ย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ถ้าเป็นฝั่ง banker จะได้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะให้ค่าน้ำน้องหมวยหรือว่าเจ้ามือนั่นเองนะครับมานะฮะถ้าเราลงไม้นี้เนี่ยเราก็จะไม่ได้เต็มๆ สองพัน ประมาณนั้นนะครับแต่ตามลักษณะเค้าไพ่นะฮะขอตามไปนะครับที่ banker นะฮะ มีโอกาสที่เป็นสาม สอง หนึ่งได้นะครับไม้นี้ห้องนี้ยังไม่เคยเกินสามเลยนะฮะโอ้ยมึงป๊อกแปดเยเค อ้าวไม้แรกโดนไปนี่เองนะฮะ มานะครับอ่ะดีเลยนะฮะได้พูดถึงเรื่องของการเดินเงินพอดี นะครับไม้แรกนะโดนไป สองพัน แบบนี้นะครับเราเล่นไม้ สองพัน นะฮะถ้าเราเสียเนี่ยนะครับไม้ที่สองเราจะต้องทบเงินเป็น สี่พัน นะครับประมาณนั้นนะฮะแล้วก็ถ้าอ่ะไม้ที่สอง สี่พัน ไม้ที่สาม แปดพัน นะฮะถ้าเราเล่นทบเงินแบบนี้นะฮะเราจะได้ทั้งทุนแล้วก็กำไรด้วยนะครับเดี๋ยวคอยดูแล้วกันนะฮะอ่ะสังเกตนะตอนแรกเรามีเงินอยู่ หมื่นเจ็ดพัน นะฮะเราลงไป สองพัน เราเสียนะครับเหลืออยู่ หมื่นห้าพัน อ่ะ หมื่นห้าพัน ไม้นี้ลงไป สี่พัน นะครับเหลืออยู่ หมื่นหนึ่งพัน นะฮะอ่ะแล้วเราเล่นทบแบบนี้นะครับไม้ สี่พัน เนี่ยเดี๋ยวจากเดี๋ยวดูนะฮะจาก หมื่นหนึ่งพัน อ่ะถ้าเราได้ไม้นี้เป็นเท่าไหร่วะเป็น หมื่นแปดพัน หรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวดูกันนะฮะ ถ้าตามลักษณะนะครับการอ่านเค้าไพ่ของห้องนี้นะฮะเค้าไพ่เป็นลักษณะของเค้าไพ่ปิงปองนะครับเค้าไพ่ปิงปองคือเป็นเค้าไพ่ที่สามารถเล่นและตามได้ง่ายที่สุดแล้วนะครับสำหรับบาคาร่าออนไลน์นะฮะแล้วก็น้องใหม่นะครับนักบาคาร่ามือใหม่เนี่ยสามารถตามดูกันได้ง่ายๆเลยนะครับก็จะเป็นสีสลับกันนะครับแดงน้ำเงินแดงน้ำเงินแดงน้ำเงินแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับอ่ะโอ้โหสี่แต้มน้อยว่ะ อ่าแต่ว่าสี่แต้มกินนะครับผมไม้นี้มาครับบวกมา สี่พัน กับ สี่พัน ที่ได้เป็น แปดพัน นะฮะยอดเงินรวมเป็นเท่าไหร่ หมื่นเก้านะฮะเอาเงินยังไม่เด้ง อ่ะยอดเงินรวมเป็นหมื่นเก้าเห็นไหมฮะอ่ะจากที่เราลงไปไม้แรกนะครับหมื่นเจ็ดแล้วเราเสียไปหนึ่งไม้นะครับแล้วเราทบเนี่ยสี่พันนะฮะเราได้กำไรกลับมาสองพันด้วยนะครับอ่ะตามไปต่อนะที่หน้า banker สองพันบาทนะครับ ห้องนี้นะครับคาดว่าน่าจะเป็นเขาไพ่สองตัดหนึ่งต่อไปนะครับดูจากสามเขาไพ่รองด้วยนะครับสามเขาไพ่รองคือด้านล่างนี้นะฮะอ่ะก็คือเขาไพ่เล็กๆนะครับด้านบนนี้นะฮะจะเป็นเขาไพ่บาคาร่าทึบนะฮะด้านซ้ายที่เป็นโปร่งๆเหมือนโดนัทเนี่ยนะฮะก็จะเป็นเขาไพ่บาคาร่าโป่งแล้วก็ที่เป็นขีดเฉียงนะฮะจะเรียกว่าเขาไพ่บาคาร่าไม้ขีดนะครับอันนี้สำหรับนักพนันออนไลน์หรือว่านักบาคาร่าออนไลน์ทั่วไปเนี่ยนะฮะเขาคิดค้นบัญญัติกันขึ้นมาว่ามันเรียกแบบนี้แบบนี้แค่นั้นเองนะครับอ่ะไม่ได้มี ตำราที่ไหนอะไรบอกไว้นะครับแต่ว่าเป็นผู้เล่นเนี่ยแหละฮะที่ใช้เรียกกันนะครับก็คือมันจะได้แตกต่างกันแค่นั้นเองบวกมาครับผมไม้นี้ สองพัน นะฮะที่หน้า banker นะครับขอตามไปที่น้ำเงินต่อแล้วกันนะฮะถ้าเป็นสองตัดหนึ่งฮะจะต้องเป็นแบบนี้นะครับไปย้อนดูได้นะครับสำหรับนักบาคาร่ามือใหม่ทุกท่านนะครับไปดูก่อนนะเทคนิคนะครับ การอ่านเขาไพ่กราฟไพ่เป็นรูปแบบไหนนะครับเราจะได้รู้ว่า ในอนาคตเนี่ยในไม้ข้างหน้าเนี่ยนะฮะมันจะออกผลเป็นยังไงนะครับก็คือเป็นการเช็คไพ่ล่วงหน้านั่นเองนะครับ อ่ะนะฮะอย่าลืมนะครับ ไลน์ แอด ยู จี เอส ห้าสองหนึ่ง ซี เอ็น นะครับ ไลน์ แอดป๋าจอมรายเดียวเท่านั้นนะฮะล่าสุดป๋าแจ้งย้ำไปแล้วนะครับว่ามีคนแอบอ้างเป็นป๋านะฮะดูดคลิปลงไปลงช่อง YouTube ตัวเองแล้วให้ไปเล่นเว็บที่ไม่ใช่เว็บที่ป๋าเล่นอยู่นะฮะแล้วโดนโกงนะฮะเว็บไม่จ่ายนะครับอันนี้ป๋าไม่รับผิดชอบใดๆนะคือไม่ไม่ไม่รู้ไม่เกี่ยวข้องใดๆทั้งสิ้นอยู่แล้วนะฮะคือปกติป๋าก็ไม่ได้เป็นเจ้าของเว็บไซต์ไหนอยู่แล้วแหละนะแต่เพียงแค่ว่าไปแอบอ้างว่าป๋าตั้งกลุ่มนะฮะแล้วก็ชวนไปเล่นเว็บนั้นเว็บนี้นะฮะไม่ถูกต้องนะไม่ถูกต้องนะครับอ่ะ บวกอีกแล้วนะจ๊ะ player นะครับตอนนี้ยอดเงินรวม สองหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย นะฮะจาก หมื่นเจ็ดพัน นะครับกำไรถือว่ากำลังมาดีแล้วนะฮะ สามพัน สี่พัน นะฮะ อ่ะนะครับไม้นี้ขอเก็บเศษนะครับอ่ะเก็บยอดเงินรวมไป สองหมื่น นะฮะเล่นไปที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทแล้วกันนะครับการเล่นนะฮะเราอาจจะลดเงินเดิมพันหรือว่าเพิ่มเงินเดิมพันแล้วแต่ความมั่นใจของแต่ละคนนะฮะแล้วก็อยู่ที่ step การเก็บเงินของท่านที่จะแบ่งถอนได้นะครับอ่ะอย่างผมมี หมื่นเจ็ดพัน นะฮะเราเล่นจนเราได้กำไรมาแล้วเนี่ยนะฮะอ่ะเนี่ยอย่างอย่างยอดเงินรวมที่มีอยู่ตอนนี้นะ สองหมื่น เห็นไหมฮะเราแบ่งมาเล่น หนึ่งพันแปดร้อย ถ้า หนึ่งพันแปดร้อย นี้เราเสียเราจะหยุดไม่เล่นก็ได้เราได้กำไรละ สามพัน เรียบร้อยนะฮะบวกมาอีกนะครับอ่ะเป็นสองตัดหนึ่งจริงๆด้วยนะครับแดง แดงหนึ่งน้ำเงินสองแดงหนึ่งน้ำเงินสองเห็นไหมฮะด้านล่างนะครับข้างใต้ชิป ห้าพัน ห้าเค เห็นไหมอ่ะเนี่ยคลุมทึบไว้ให้เลยนะครับก็เป็นลักษณะของเขาไพ่ นะครับ อ่ะ นะอย่าลืมนะครับตรวจเช็คกันให้ดีๆนะครับในส่วนของเว็บที่เล่นกันแล้วก็ ไลน์ แอดป๋าจอมนะครับมี ไลน์ แอดเดียวนี้นะฮะป๋าตอบเองทุกคนนะครับอ่าอาจจะช้าบ้างเร็วบ้างนะตามที่เราเห็นกันนะครับบางทีก็ไม่ได้ตอบไปครึ่งชั่วโมงช้าสุดอาจเต็มที่ชั่วโมงหนึ่งนะครับเพราะว่าป๋านำเล่นอยู่นะกูนำอยู่ในกลุ่มก็ทักกันมากันจังเลยว่าขอเข้ากลุ่มนั่นนี่นู่นนะ ต้องขอเข้ากลุ่มแล้วก็ทักมาพูดคุยกันช่วงเวลาก่อนที่ป๋าจะนำเล่นสักนิดหนึ่งนะถ้าทักมาตอนป๋ากำลังนำอยู่ก็คงไม่ค่อยได้ออกมาตอบนะเดี๋ยวจะพิมพ์บอกกันไม่ทันเอา อ่ะตามไปที่หน้า banker ฮะ สามพันหกร้อย บาทไม้นี้โอ้มันบอดอยู่ตอนนี้นะครับหกแต้มเรา บอดไปอีกสิบอดไปมึงอ่ะเออโอ้โหสามแต้มนะครับเรียบร้อยกินอยู่ดีนะฮะ สวยๆนะครับสวยๆกันตอนนี้กำไรกำลังมาแล้วนะครับเขาไพ่สองตัดหนึ่งฮะถือว่าก็เป็นอีกเขาไพ่หนึ่งที่ตามได้เหมือนกันนะแต่ว่ามันค่อนข้างที่จะออกเปลี่ยนไปได้หลายทางนะครับเนี่ยอย่างสมมติว่ามันออกมาเป็นแดงปุ๊บอ้าวกลายเป็นสองตัดสองแล้วนะฮะแล้วสองตัดสองเสร็จปั๊บทีนี้มันจะออกแดงอีกเป็นสามเหลี่ยมตัดเซียนหรือว่ามันจะไปเป็นน้ำเงินที่มันเป็นสองตัดสองนะคือมันค่อนข้างที่จะยากมากพูดไปนะถ้ามือใหม่งงแนะนำให้ไปย้อนดูคลิป อี พี ก่อนๆนะสอนอ่านเขาไพ่นะครับแต่คนที่เล่นกันอยู่ประจำจะรู้ดีนะฮะว่ามันเป็นไปได้หลายทางมากเลยนะครับคือแทงผิดแทงถูกไม่มีใครผิดนะฮะตรงนี้บอกเลยเพราะว่าแล้วแต่ความคิดเห็นต่างของแต่ละคนนะฮะอ่า นะครับแต่ถ้าเป็นเขาไพ่ปิงปองเนี่ยเขาไพ่มังกรเนี่ยนะฮะมันค่อนข้างจะตามได้ง่ายนะครับตอนนี้เราเล่นอยู่ที่ สองพันยี่สิบ บาทฮะปีคศนี้นะครับค่อนข้างจะยุ่งวุ่นวายนิดนึงนะครับประสบปัญหากันอยู่ตอนนี้ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ save ตัวเองกันให้ดีนั่นไงกูว่าแล้วแม่งออกแดงจริงด้วยนะครับอ่ะ แล้วสามเขาไพ่ลองใช้ดูช่วยก็จะเป็นน้ำเงินนะฮะ อืมเขาไพ่บาคาร่าโปร่งนะฮะบอกว่าเป็นน้ำเงินนะครับผลที่น้อยของเรานะครับแต่ขอดูก่อนนะฮะวันนี้อยู่ที่ห้อง บี หนึ่ง นะครับเซ็กซี่บาคาร่านะใครที่อยู่ด้วยกันนะเข้ามาลุ้นเข้ามาหวดด้วยกันได้นะครับอ่ะ สรุปแล้วขอตามไปที่หน้า player แล้วกันนะฮะคิดว่าน่าจะเป็นสองตัดสอง นะครับ ไม่เข้ามานี้ก็ไม่เป็นไร นะอ่ะตอนนี้ยอดเงินรวมเรา สองหมื่นห้าพัน นะครับเราเล่นไม้นี้ ห้าพัน ยอดเงินรวมอยู่ที่ สองหมื่น นะครับ ถามว่าทำกำไรเนี่ยวันหนึ่งคือไม่ต้องเยอะแยะมากมายนะฮะ ถ้าทำอยากได้เงินวันละพันเนี่ยนะฮะถอนถอนเล่นนะฮะเล่นแล้วก็ถอนเนี่ยรอบละสามร้อยสามรอบเช้ากลางวันเย็นพอรอบละครึ่งชั่วโมงก็ได้เต็มที่นะหรือว่าสิบห้านาทีสิบนาทีได้หมดนะครับถอนรอบละสามร้อยสามรอบวันหนึ่งก็เก้าร้อยพันหนึ่งก็ได้แล้วเหมือนกันนะฮะ แต่ถ้าในส่วนของอย่างล่าสุดนะอัปเดตไปนะครับ อ่ามีคนนะฮะเล่นเจ็ดวันเนี่ยยอดบวกนะกำไรเนี่ยแสนกว่านะฮะคืออยู่แต่ทุนอยู่มันขึ้นอยู่กับทุนของแต่ละคนด้วยนะครับหมายเมื่อกี้นี้ชนนะฮะตามไปต่อที่ player ห้าพันนะจ๊ะอืมขึ้นอยู่กับทุนของแต่ละคนนะครับอย่างที่เขาเล่นได้แสนเนี่ยเขาไม่ได้ว่าเติมสามสามร้อยและเล่นไม้ละห้าสิบไม้ละร้อย ไม้ละสองร้อยไม้ละห้าร้อยไม่ใช่นะฮะอ่าที่เขาจะได้แสนเนี่ยนะเติมขั้นต่ำป๋าแนะนำเลยฮะห้าพัน ห้าพันหรือหนึ่งหมื่นนะฮะเอออยากได้อยากได้หมื่นทุนหลักพันแนะนำนะครับอยากได้แสนทุนหลักหมื่นแนะนำแบบนี้นะฮะเออถ้าบอกอยากได้ทุนหลักหมื่นไอ้ถ้าอยากได้กำไรหลักหมื่นทุนสามร้อยห้าร้อยไม่ได้นะฮะค่อนข้างที่จะยากนะครับเดินเงินตาแตกเลยเยอะแค่ เออโดนไปสามตาติดสองตาติดก็หวั่นๆแล้วนะฮะว่าจะทบยังไงจะเดินยังไงนะครับแต่ถ้าทุนห้าพันเนี่ยนะฮะเดินเงินนะเล่นไม้ละอ่ะ อย่างต่ำสุดห้าร้อยห้าร้อยทบไปพันทบไปสองพันอย่างนี้นะฮะอืมเราเสียไม่เกินสามไม้สี่ไม้ก็พอแล้วนะฮะถ้าโดนเยอะขนาดนั้นพักเถอะนะครับอ่ะตามต่อเว้ยแม่งชนกันเหลือเกินตามไปที่หน้า player นะ สี่พันหกร้อย บาทนะครับ ใส่ไปจะหวานซะหน่อยอ่ะอ่ะเอ้ยเหี้ยลงไม่ทันแล้วโอ้โห ว่าจะติดเสมอไว้นะฮะ ไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไรนะมาลุ้นกันนะโอ้โหหน้าแจ็คมาอีกแล้ว โถ่เอ้ยป๊อกเลยได้ไหมเอ้ยเรียบร้อยป๊อกแปดมาป๊อกแปดป๊อกแปดสวยๆนะครับสวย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 เลยโอ้ยลิ้นพันกันเลยเย็ดเข้ อ่ะ นะครับอย่างนี้นะอย่างนี้มีไม้หนักไม้เบานะครับไม้ไหนที่เรามั่นใจนะฮะสามารถใส่อัดไปได้เลยนะครับเขาไพ่ชัดเจนอย่างนี้